สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่กันใน map เกรสนะครับผม เดี๋ยวผมค่อยทำคลิปเกมเพื่อนนะครับ แต่ที่รู้คือผมไปดู YouTube มาแล้วเห็นว่า map เกรสมันน่าเล่นดี ผมก็เลยจะมาเล่นดูนะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าผมจะไปถึงได้แค่ไหนนะครับ โอเค เดี๋ยว เฮ้ยอย่า ขออันนี้ก่อนคุยกับผู้ชมก่อน ป๊อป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 เนี่ยโคตรเซียนอ่ะผมอ่ะเล่นแค่วันเนี้ยเซียนแล้ว โอ้ไอตัวนี้มาไอตัวดอกไม้ สไลด์แบบดิจิตอลก็ไปกันต่อเลย เซียนแล้วอ่ะ เจอบังเกอร์แล้วโอเคเปิดไปแล้วก็ เดี๋ยวผมขึ้นเนินให้ดูพุ่มนะ โอเคไปกันต่อยาวๆ ปุ๊บปุ๊บ ผมมีการตอบสนองที่ไวมากๆเลยนะบอกเลย อย่างเงี้ยครับโอ้ยมันมาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้วอย่างเงี้ยครับ เพื่อนผมทำคลิปอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะไม่ค่อยพูดนะครับโอเคนะครับ อาจจะไวจนระวังนะครับมันลายตามากเลยนะครับในคลิปเนี้ยเพราะว่ามันโคตรลายตาเลย มันลายตามากเลยนะครับคลิปเนี้ย จะเล่นจนกว่าผมจะตายอ่ะ จริงๆ โอเคไปกันต่อยาวๆ ไปกันต่อยาวๆ โอเค จบแล้วเอา เกมบั๊ก เอา อัลล่าเกมบั๊กอัลล่า เกมบั๊กผมต้องรีใหม่เลยอ่ะโคตร เดี๋ยวผมทำจนถึง6 นาทีนะครับทำ6 นาทีนะครับคลิปนี้เดี๋ยวเล่นกันเอาให้ตายเลยแต่ขออย่ามีบั๊กก่อน ใกล้ โอ้ อะไรวะ อุ้ยน่ารำคาญ เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่ผมเจอตัวแบบ ไอตัวแบบปลาไหลมอเล่หรือว่าไอตัว ขาวๆกันเลยนะครับ แล้วนึกถึงน้ำอมตะคำเลยนะครับ แป๊บนึงครับ ท่านผู้ชมครับตัดมาตอนนี้นะครับผมยังไม่เจอปลาไหลมอเล่เลยมาล็อกเกอร์ที่3แล้วเนี่ยยังไม่เจอปลาไหลมอเล่เลย มองไม่เห็น ตอนนี้ผมก็เล่นมาจนแบบผ่านมาถึงประตูที่ 1,500 กว่าแล้วครับ โดยไม่ตายสักครั้งเลยใช่ไหมครับใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าเชื่อผมเนี่ยอย่าลืมมานี้นะครับ ถ้าเชื่อผมว่าผมไม่ตายสักครั้งอย่าลืมกดไลค์นะครับอุ้ยอุ้ยชิบหายแล้ว โอ้เรียบร้อย โอ้ my god ผมตาย โอเค งั้นค่อยมาทำคลิปหน้านะครับผม ช่วงนี้ผมจะไม่ค่อยลงคลิปยาวสักเท่าไหร่นะครับผม เพราะว่าไม่ค่อยว่างนะครับผม โอเค ก็ขอตัวพี่เองแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมค่อยมาเล่นใหม่ทำเป็น EP นะครับ โอเค บ๊ายบายครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะ ใครไม่กดเดี๋ยวผมนะครับผมจะเข้าไปในคุณนะครับผม ถ้าคุณเล่นแบบเกรซอยู่ผมจะวาร์ปไปหน้าคุณแล้วทีโพสและเสกปลาไหลโมเล่50 ล้าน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 ตัวใส่หน้าคุณนะครับ โอเค